สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอตอทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ จะมาจัดไอ้เงิบนะคะ จะมาจัดไอ้เงิบอีกสักเรื่องหนึ่งนะคะ เอากันใหญ่ เนาะ เอากันใหญ่เลยพี่ชัยเอ้ย พี่ชัยออกมาเคลียร์ให้มึงฟังนะไม่ใช่เหรอพวกมึงอ่ะ กูถามหน่อยสิ นะ เรื่องไฟกระพริบ เรื่องไฟเลน วอดำวอแดง ว่ามันเป็นเรื่องไร้สาระมาก โอ้โห เอาข่าวมาเล่นกันกระหน่ำ summer sale เดี๋ยวมึงเจอพี่ชัยตอกกลับแล้วมึงจะหนาว กูก็สงสัยนะ อีกคนนึงทำบุญ อีกคนนึงทำบาป กูก็งงใจจริงๆเลย กูถามพวกมึงหน่อย ความคิดพวกมึงไม่มีกันบ้างเลยหรือไง นะ นู่น ไหนบอกว่าห้ามลุงพลเข้าวัดไง กูที่ได้ยินมานี่เขาห้ามมึงเข้าวัดไม่ใช่เหรอ ไอหัวไร้ขน ตอนนี้เขาไม่ให้มึงเข้าวัดเข้าไปเหยียบวัด เพราะว่ามึงไปทำความวุ่นวายให้กับวัด เขาก็เลยไม่ให้พวกมึงกลุ่มของพวกมึงนะไปเหยียบ ได้ยินบ่หูอ่ะ เขาเรียกว่ากลุ่มอันธพาลครองเมืองพวกมึงอ่ะ กลุ่มไม่มีสาระ ดีใจกันโหยนะ พี่ชัยเนี่ยถูกอ่า ถูกจับนะ ติดคุก เขาออกมาแล้วเขาไม่ได้ติดคุก พวกมึงก็ไปใส่ร้ายใส่ความเขา แล้วอย่างเรื่องวอดำวอแดงเนี่ย เขากำลังดำเนินการอยู่ มึงก็ไปใส่ร้ายเขาว่า ไม่รอดคุก กูจะบอกให้นะ เอกสารหลักฐานเขาอยู่ที่บ้าน ระวังพวกมึงจะเงิบอีกนะ กูจะบอกให้ นะ โอ้ไม่ได้เลย นะ คือแบบกูถามหน่อยพวกมึงไม่มีจะแดกกันแล้วใช่ไหม นะ มาจิกยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลเนี่ย มาเอาเข้าไปเล่นอย่างเงี้ย หมดหนทางแดกแล้วใช่ไหมพวกมึงอะ พอเล่นเรื่องนี้ปุ๊บไม่ได้ เสือกไปเล่นเรื่องวอดำวอแดง ไฟกระพริบไฟเลน โคตรชั่วจริงๆเนี่ยพวกมึงเนี่ย จริงๆนะ เอฟ ซี มันชั่ว มันเป็นเรื่องแค่ไร้สาระ แต่มันเอามาเป็นประเด็นใหญ่ โอ้โห ทั้งช่องข่าวอาริสมิตแตดทั้งอีรูหลวม ทั้งอียานทิพย์ ทั้งอีหน้ากากนะ อี อีหมาดำ นะ เอามาเล่นกันเป็นแถว นะ แล้วก็ไอหัวไม่มีขน คือพวกนี้ไร้สาระ ไม่มีคอนเทนต์อะไรแล้วนะคะ เอาคอนเทนต์ของคนอื่นมาเล่น จับทุกอย่าง อย่าให้มีเถอะ จุดบกพร่องนิดนึงเนี่ยเอาเลย จุดบกพร่องเนี่ยฝั่งลุงพลเนี่ย เอาเลย พวกมึงนี่ปัญญาอ่อนจริงๆเลย มีความสุขจริงๆนะ กับการหาเรื่องคนอื่นเขาเนี่ย กูถามหน่อย มีความสุขมากเลยใช่ไหมไอ้หัวไม่มีขน กลุ่มพวกมึงทุกตัวเนี่ย ในการที่มากลั่นแกล้งในการที่พยายามร้องเรียนคนอื่นเขาเนี่ย ทั้งๆที่มึงร้องเรียนไปน่ะก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรหรอกแต่มันน่ารำคาญ มึงรำคาญตัวพวกมึงเองบ้างหรือเปล่ากูถามหน่อย รำคาญบ้างหรือเปล่า มานั่งร้องเรียนเขาเนี่ย หาจุดบกพร่องของเขาเนี่ย ละอายตัวเองกันบ้างหรือเปล่ากูถามหน่อย ไร้สาระไปวันๆหนึ่ง ไม่ได้ทำประโยชน์ให้กับสังคมเลย มานั่งกลั่นแกล้งเขาจนประเทศท่าประเทศชาติเนี่ยเขาเห็นมึงแล้วเนี่ยเขาก็อยากขยงพวกมึง กูดูแล้วเนี่ย ขนาดพวกกูยังขยะแขยงเลยนะภาษาอะไรเสือกของเขาไปทุกเรื่องไม่ว่าเขาจะวัดนะคะจะวัดที่ดินนะจะมีโฉนดหรือไม่มีโฉนดก็เสือกไปยุ่งกับเขาอีกไอ้หัวไม่มีขนไปยุ่งกับป้าแตนเขาอีก เขาจะลางวัดเขาจะวัดยังไงมันก็เรื่องของเขาเสือก คือเอาง่ายๆเสือกไปทุกอย่าง นะมีความสุขคนเลวๆพวกนี้เนี่ยพอได้กระทำความให้กับคนอื่นเนี่ย นะทำให้กับคนอื่นเนี่ยดีใจนักดีใจหนากูมีความสุขกูได้กลั่นแกล้งคนโน้นคนนี้กูได้แก่นกลั่นแกล้งลุงพลป้าแตนกูได้กลั่นแกล้งคนรอบข้างลุงพลป้าแตน พวกมึงนี่ ถามจริงอะ ทำประโยชน์ให้กับคนอื่นบ้างหรือเปล่า ฮะกูถามแน่ ระวังนะกูเห็นเงิบทุกครั้ง กลุ่มหมาอย่างพวกมึงเนี่ยเงิบทุกครั้งทางวัดเขาก็ไม่เอาแล้วอะ ขนาดท่านทนายอนันตชัยเนี่ย เขายังไม่เอาพวกมึงเลย เอาชื่อคนโน้นคนนี้ไปอ้าง มึงเห็นไหมมึงทำอะไรชัยพลบ้างได้บ้างอะเขาบอกว่าห้ามชัยพลเข้าวัดกูเห็นชัยพลเนี่ยเอาผ้าไปห่อพระธาตุ แล้วก็มีรายชื่อ ของ เอฟ ซี พอตอทุกคนเลยน่าภูมิใจต้องกราบสาธุ แต่คนเหี้ยๆพวกนี้มันทำอะไรมันทำแต่บาป เอฟ ซี ขา มันทำแต่บาปค่ะ นะแต่มันไม่เคยมองกระจกชะโงกดูเงาตัวของพวกมันเองเลยว่าสิ่งที่มันไปร้องเรียนสิ่งที่มันไป ใส่ร้ายคนอื่นป้ายสีคนอื่นเอาคนอื่นมานั่งวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย เอามานั่งด่าเนี่ย มันมีความสุขมาก ไม่รู้จักบาปจากผิดจากชอบ ลง งงกับพวกมันนะคะ เอฟ ซี เออ มันสันดานคนมันสันดานเลวนะคะ ทำยังไงมันก็เลวเราก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะคะ เรื่องวอแค่นี้มันมานั่งจับผิด มันไร้สาระมันปัญญาอ่อนขนาดไหน เอฟ ซี นะคะปัญญาอ่อน ขนาดเขาวัดลางวัดเนี่ยมันไปเกี่ยวอะไรกับเขา เฮ้ยเงิบไปเกี่ยวอะไรกับป้าแตน นะทางราชการน่ะเขามาวัดลางวัดให้กับป้าแตนเนี่ยไม่แน่นะป้าแตนจะได้โฉนด เห็นไหม มึงไปร้องเรียนลุงพล ไปบอกให้ช่องข่าวมาถ่ายทำมึงเป็นไง มาถ่ายทำลุงพลเฉยเลยอะ แต่มึงอะหน้าอย่างกับส้นตีนเลยไอ้เงิบ นะกูว่าลุงพลตอนนี้ได้หน้ามากกว่ามึงอีกอะแต่มึงเนี่ยเอานักข่าวมาเนี่ยจะเอามาเล่นลุงพลผลสุดท้ายนะคะย้อนกลับไปหาตัวมันเองคิดดูแล้วมันเงิบขนาดไหนนะ นะ สมควรแล้ว ก็เพราะว่าการเสือกของมันเนี่ยเสือกทุกอย่างเสือกทุกเรื่อง สากกระเบือยันเรือรบ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่เสือกเขา กูจะบอกให้เรื่องวอดำวอแดงเนี่ย มันเป็นเรื่องของพี่ชัย เดี๋ยวเขาก็ไปจัดการของเขาเอง แม้ออกข่าวกันว่าพี่ชัยติดคุกบ้าง พี่ใจไปเสียค่าปรับแสนหนึ่งบ้าง ไร้สาระไร้สติปัญญาพวกมึงอะนะ ทั้งทั้งช่องข่าว ทั้งไอ้หัวไม่มีขน ทั้งไอ้พนมส้นตีน คือตาละตัวเนี่ย ไม่เคยมีมันสมองสักตัวนึงนะ เอฟ ซี มีแต่เรื่องชั่วๆในสมองของพวกมัน ที่จะกลั่นแกล้งคนที่เขาทำแต่ความดี คนที่เขาทำบุญทำทานแต่พวกนี้มันบาปหนาจริงๆนะคะมันตายไปพวกนี้ก็เป็นเปรตนะคะเป็นเปรตจริงๆนะคะมานั่งเกาะวัดเพราะว่าเข้าวัดไม่ได้นะคะวัดเนี่ยมันมีแสงนะคะแสงไฟที่จะเผาพวกมันนะคะไม่สามารถมาเกาะวัดมันก็ไม่สามารถเกาะได้ถ้ามันตายไปนะไอ้เงิบกับไอ้กลุ่มของพวกมันเนี่ยตาละตัวนะคะระวังนะตายไปเนี่ยมันไปเป็นเปรตเสร็จแล้วเปรตเนี่ยก็ไม่สามารถไปเกาะตรงไหนได้ นะคะเพราะว่ามันเจอกระแสความร้อนกระแสบุญบารมีของลุงพล กูจะบอกให้ พวกมึงนี่แบบว่าชั่วจริงๆอ่ะไอ้พวกไร้สาระไปวันๆจริงๆนะคะ เอฟ ซี ขา ไร้สาระไอ้เงิบ